สวัสดีครับ เนื้อหาในส่วนนี้ก็คือการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยปริยายนะครับ การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยปริยายคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นถ้าย้อนกลับไปฟังก์ชันที่เราหา อนุพันธ์นะครับ เราจะเป็นอนุพันธ์ที่เขียน y เท่ากับ fx ได้แบบชัดเจนนะครับ ตัวนี้เรียกว่ารูปแบบโดยชัดแจ้งก็คือด้านหนึ่งคือค่า y นะครับ ด้านหนึ่งก็จะมี ตัว ก็จะเป็นฟังก์ชันในรูปแบบ x นะครับ เช่น sin x บวก e ห้า x ส่วนด้วยเจ็ด log x ฐาน e อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวตัวนี้ก็คือด้านหนึ่งมี y เดียวๆนะครับ ด้านหนึ่งก็ เป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการดำเนินการที่เกี่ยวกับ x ไปนะครับ แต่ว่าบางครั้งนะครับ บางครั้งตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แต่บางครั้ง ปรากฏว่าตัวแปรทั้ง y และ x มันผสม ปนเปกันนะครับ เราจะมาดึง y ให้อยู่ด้านด้านเดียว อีกด้านหนึ่งมีแต่ x ทำได้ยากนะครับ ก็เลยเป็นประเด็นว่าแล้วเราจะจัดการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันของ y ในลักษณะนี้ได้อย่างไรนะครับ ตัวนี้หลักการก็คือว่า เราก็คิดว่า y เป็นฟังก์ชันของ x ที่สามารถหาอนุพันธ์ได้เทียบกับ x นะครับ แล้วเราก็หาอนุพันธ์เทียบกับตัวแปร x ไปเลยนะครับ โดยใช้กฎของอนุพันธ์ต่างๆที่เราหามานะครับ ตัวอย่าง เรามี สอง เอ็กซ์ กำลังสามเท่ากับ สาม วาย บวก sin y นะครับ ดิฟทั้งสองข้าง เทียบกับ x นะครับ ตัวนี้ ดิฟซ้ายนะครับ ได้ออกมาเป็น หก เอ็กซ์ กำลังสอง คราวนี้ ดิฟ สาม วาย นะครับ ก็จะติดอยู่ในรูปของ dy by dx ตัวนี้เรามอง sin y นะครับ เรามองเป็นสายก็คือเราอาจอาจมองเป็นลักษณะนี้นะครับ sin y ดิฟเทียบกับ ดิฟเทียบกับ y ก็จะได้ออกมาเป็น cos y เสร็จแล้วดิฟ y เทียบกับ x แต่เนื่องเนื่องจาก y ไม่อยู่ในรูปตัวแปรของ x นะครับ ให้ติด dy by dx ไป เราก็จะได้นะครับ ดึง สัมประสิทธิ์ของ dy by dx ออกมานะครับ เราก็จะได้ dy by d dx เกิดจากการเอา สามบวก cos y หารตลอด จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าค่า x ค่าค่า y ที่ได้เป็นเป็นอะไร ที่จุดต่างๆเราก็สามารถแทนไปได้นะครับ ตัวนี้ยอมให้ติดอยู่ในรูปของ y ด้วยนะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันที่ไม่ชัดแจ้งนะครับ เรามาดูข้อนี้ต่อนะครับ ข้อนี้เราก็จัดการดิฟเทียบกับ x ทั้งสองด้านนะครับ ด้านขวาดิฟนะครับดิฟเท่ากับ ตัวนี้เป็นค่าคงที่จะได้ออกมาเท่ากับศูนย์นะครับ ดิฟตัวแรกดิฟ x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ ดิฟถัดไปนะครับ ลบ ดึงสองออกมานะครับ x y นะครับ x y ดิฟเทียบกับ ดิฟเทียบกับ x x y ดิฟเทียบกับ x ให้มอง x เป็นหน้านะครับ y เป็นหลัง ตอนนี้เรามอง y เป็นฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะจากสูตรนะครับ หน้าดิฟหลัง บวกกับหลังดิฟหน้า ตัวถัดไปนะครับ ดิฟ y กำลังสอง y กำลังสอง ดิฟกดลูกโซ่นะครับ ดิฟเทียบกับ y ได้ออกมาเป็น สอง y เสร็จแล้วนะครับไอ้เจ้า y กับ x นะครับ ก็จะเป็น dy by dx ตัวนี้ก็จะตัวนี้ตัวไหนที่ผมจะย้ายข้างนะครับ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สอง x dy by dx บวก สอง y dy by dx ลบ สอง y dy by dx นะครับ ก็จะมีการขอเช็คนิดนึงนะครับ ลบ สอง สอง กับตัวนี้ ก็จะมีการตัดกันนะครับ จะมีการตัวนี้ตัด ตัวนี้ ก็จะได้ สอง สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ dy by dx ดังนั้น dy by dx นะครับ dy by dx เท่ากับหนึ่ง ถัดไป x กำลังสองตัวนี้นะครับมีทั้ง x และ y ผสมกันหมดนะครับก็ใช้ ปริยายนะครับตัวนี้มี x กำลังสองกับ y กำลังสองก็จะเป็น หน้า ดิฟหลัง บวกกับหลัง ดิฟหน้า ส่วนตัวนี้แยกกันดิฟได้นะครับ x กำลังสองดิฟด้วย x ได้ สอง x y กำลังสองนะครับ y กำลังสองดิฟเทียบกับ y แล้วก็ดิฟเทียบกับ x ตัวนี้ก็ได้ สอง y ก็ dy by dx บวก สอง y dy by dx นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ดิฟเหมือนกับดิฟตัว ตัวนี้ก็จะได้ x กำลังสอง คูณกับ สอง y dy by dx นี่ได้มาเป็น สอง x นะครับ สอง x บวก สอง y dy by dx เอาพวกที่มี dy by dx มาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะมีพวก สอง x กำลัง สอง y นะครับอันนี้จัด จัดรูปกับ สอง y ตัวนี้นะครับย้ายข้างมาติดลบ ลบ สอง y นะครับ dy by dx เท่ากับ สอง x ลบ สอง x y กำลัง สองนะครับ ดังนั้น dy by dx dy by dx เท่ากับ สอง x ลบ สอง x y กำลังสอง ส่วนด้วย สอง x กำลังสอง y ลบ สอง y เอาสองหารหารตลอดนะครับได้ x ลบ x y กำลังสอง x กำลังสอง y ลบ y คราวนี้เขาให้หาที่ จุดสองหนึ่งจุดสองหนึ่งคือจุดที่ ที่ x เป็นสอง y เป็นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้ว จริงๆแล้วก็คือว่า หนังสือน่าจะผิดเพราะว่าที่จุด สอง หนึ่งนี่ตัวนี้ไม่เป็นจริงถ้า x เป็นสองนะครับด้านนี้ได้เอามา x เป็นสอง y เป็นหนึ่งด้านนี้ได้เอามาเป็นสี่ ด้านนี้ได้เอามาเป็น ห้านะครับ ตัวนี้ผมขอเปลี่ยนโจทย์ ตัวนี้ x กำลังสองได้เอามาเป็นสี่ ตัวนี้ได้เอามาเป็นห้าตัวนี้ผมใส่ลบ ลบหนึ่งเข้าไปนะครับใส่ลบหนึ่งเข้าไปเพื่อให้ สมการมันเป็น ใช้กับใช้กับจุดสองหนึ่งได้นะครับแต่ว่าที่เหลือก็จะทำเหมือนเดิมนะ นะครับใส่ลบหนึ่งด้านนี้ไป มันก็ดิฟ ดิฟตรงนี้ได้เอามาเป็นศูนย์นะครับดังนั้นกระบวนการมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ dy by dx ที่จุดสอง หนึ่งนะครับที่จุด สอง หนึ่งผมก็จะแทนค่า x ด้วยสองนะครับ y ด้วยหนึ่ง ตัวนี้ก็ได้ออกมาเป็นศูนย์นะครับ ข้อถัดไปนะครับ dy by dx ตัวนี้ก็อาจจะดูยุ่งยากแต่เทคนิคใช้เหมือนเดิมนะครับ ดิฟทั้งสองข้างนะครับดิฟสองข้างเลย ดิฟด้านขวาค่อนข้างง่ายนะครับใช้ เรามอง u เป็น สอง เอ็กซ์ นะครับก็จะได้ลบ sin สอง เอ็กซ์ เสร็จแล้วดิฟ สอง เอ็กซ์ เทียบกับ x ต่อนะครับได้ออกมาเป็นสอง คราวนี้นะครับไอ้เจ้าตัว ตัวนี้นะครับมองเป็น e กำลัง u นะครับเราก็ diff e x y มองตัวนี้เป็น x y เป็น u แล้วก็ diff เทียบกับ x ต่อนะครับดังนั้นตัวนี้ diff เทียบกับ x y ก็จะได้ e ยกกำลัง x y นะครับเสร็จแล้วก็ diff x y เทียบกับ x diff x y นะครับเทียบกับ x ด้านนี้ก็ใช้สูตรผลคูณนะครับ y diff log x ฐาน e นะครับตัวที่จะต้องทำตัวที่จะต้องทำต่อประมาณหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนะครับตัวนี้จะต้องใช้ก็จะต้องใช้สูตรผลคูณเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น e กำลัง x y นะครับเป็นหน้าดิฟหลังนะครับบวกกับหลังดิฟหน้าแต่เราก็อาจจะคุ้นๆว่ามันก็ทำเหมือนเดิมตลอดนะครับตัวนี้ตัวถัดไปนะครับบวกกับตัวนี้ดิฟเทียบกับ x นะครับก็จะได้หนึ่งส่วน x ก็จะได้ออกมาเป็น y ส่วน x ตัวนี้ก็จะบวก log x คูณกับ dy by dx นะครับตัวนี้เยอะเยอะหน่อย e x y นะครับอันนี้คูณมี x dy by dx ตัวนี้บวก y นะครับบวกที่เหลือบวก y บวก y ส่วน x บวก y ส่วน x log x ฐาน e บวก log x ฐาน e dy by dx เท่ากับลบสอง sin สอง x นะครับเอาให้ชัวร์ใส่วงเล็บไปด้วยนะครับจากนั้นด้านตัวนี้ปรากฏว่าพวกที่ไม่ติดค่า dy by dx ก็ย้ายข้างมาด้านนี้นะครับแล้วก็พวกที่มี dy by dx เราก็กระจายเอาสัมประสิทธิ์กระจายออกนะครับ x e กำลัง x y บวก y ส่วน x ก็คือ ตัวนี้ กับ ตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้ผมผิด ตัวนี้ก็คือ log x ฐาน e นะครับที่คูณกับ dy by dx ขณะที่ตัวอื่นนะครับก็ย้าย ย้ายฝั่งไปนะครับก็จะเป็นสอง sin สอง เอ็กซ์ บวก y บวก y ส่วน x นะครับอันนี้ก็มีลบข้างหน้า เราก็จะได้ว่า dy by dx เท่ากับลบ สอง sin สอง เอ็กซ์ บวก y บวก y ส่วน x เนื่องจากการคำนวณมีค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะ ถ้าผิดขั้นตอนไหนไหนไปขออภัยด้วยนะครับเอา แนวคิดที่ถูกต้องนำไปใช้นะครับ ก็การคำนวณอะไรต่างๆนะครับก็ อาจจะ เราก็จะต้องมีการตรวจ ตรวจสอบนะครับตัวนี้ก็จะได้ dy by dx ที่ต้องต้องการนะสังเกตว่า ตัวของการหา อนุพันธ์ในแบบปริยายนะครับ dy by dx ของเรานะครับมันอาจจะติด ติดทั้ง x ทั้ง y ก็ได้นะครับแต่บางอันนะครับอย่างข้อ อย่างข้อ นี้นะครับมันก็อาจจะไม่ติดนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าติด ค่า y ด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เหมือนฟังก์ชันแบบชัดแจ้งซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ x ตลอดอันนี้คือ ข้อที่จะต้องระวังนะครับ สำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับในคลิปหน้าก็จะเกี่ยวกับอนุพันธ์อันดับสูง ก็ขอสวัสดีครับ